ก็ดูข้าวแต่กอยังไม่เคยเห็นเลยข้าว
พูด
ออกกอใหญ่มากเลยใส่ปุ๋ยอะไรดิ
โอ้ปุ๋ย
ได้ใส่ปุ๋ยอะไร
ผมใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยธรรมชาติหรือปุ๋ยแบบไหน
ธรรมชาติคือแปลงนี้เคยใช้วัสดุ10 ตันลงเมื่อปีที่แล้วนี่มันถึงสวย
อ๋อปุ๋ยธรรมชาติ
ครับ
โอ้
เศษฟางเศษอะไรมาอัดลงนี่หมด
อ๋อดูเขียวสวยมากเลย แตกใหญ่มากเลย
ครับ
ข้าวกี่เดือน
ก็ดำเสร็จเมื่อวันที่28
ไม่ใช่ข้าวนาปรังนี่ข้าวนี่ข้าวกี่เดือน
115 วัน
อ๋อ115 วันเหรอ
ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้อง วันนี้จะนำเสนอ ข้าวแตกกอใหญ่นะครับ เพราะว่าแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่เราเคยใช้ วัสดุ10 ตันนะครับในการทำนาปีที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ เศษตอซังเศษฟางนะครับ ประมาณ3 ตันนะครับพี่น้อง แล้วก็ เศษวัสดุนะครับที่เป็นแกลบ ที่เป็นเปลือกมะพร้าวนะครับที่ผมซื้อมาจาก โรงงานทำขนมจีนนะครับ แล้วก็เศษ อื่นๆอีกนะครับประมาณ5 ตันนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นมูลของวัวนะครับ ประมาณ2 ตันนะครับรวมไปแล้ว10 ตันนะครับพี่น้องที่ผมใช้ทำนาปีที่ผ่านมา ข้าวนาปรังปีนี้ถึงสวยนะครับ เห็นนาแปลงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่ผมดำนะครับพี่น้องก็ดำห่างๆเองนะครับ50 เซน แต่พี่น้องก็ดูนะครับการแตกกอ ติดกันเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งข้าวนาปรังที่พี่น้องเคยแนะนำว่า หากว่าจะ ให้นาปรังได้ผลผลิตเยอะนะครับให้ทำทีๆนะครับแต่ที่ไหนได้พี่น้องก็ดูนะครับดูการแตกกอ สวยเร็วมากนะครับเนื่องจากว่าอายุของเขาจำกัดนะครับ115 วัน 3 เดือนกว่าๆนะครับ3 เดือนครึ่ง ก็ให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทำนาปรังนี่ ทำเสร็จแล้วก็รีบใส่ปุ๋ย รีบ เปิดน้ำใส่ นะครับให้ต่อเนื่อง ข้าวเขาจะได้สวย ไม่ต้องชะงักนะครับพี่น้อง แต่บังเอิญข้าวพันกข79นะครับผมซื้อมาจาก Lazada เพื่อแนะนำว่าเป็นข้าวที่ ให้ผลผลิตเยอะ ทนแล้ง และสามารถทำได้2ฤดูนะครับทั้งฤดู นาปรังแล้วก็ฤดูนาปี นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นคอยติดตามดูผลงานนะครับ ว่าข้าว3สายพันธุ์นี้ข้าวพันธุ์ไหนจะให้ผลผลิตเยอะกว่าเพื่อนนะครับพี่น้อง คอยติดตามและคอยลุ้นดูนะครับ ว่าข้าวพันธุ์ไหนจะให้ผลผลิตเยอะนะครับ แล้วหากว่าพี่น้องสนใจอยากจะได้พันธุ์ข้าวก็ยินดีนะครับพี่น้อง บังเอิญผมถ่ายทำตอนเช้าหน่อยนะครับแสงแดดกำลังส่องมา นี่นะครับเป็นข้าวนาปรังจริงๆนะครับไม่ใช่ข้าวนาปี พี่น้องครับ ทำแบบ เกษตรกรรุ่นใหม่ท้าทายธรรมชาติ ผมใช้น้ำบาดาลนะครับพี่น้องแล้วก็น้ำในสระส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำมูลปลานะครับ ผมสูบใส่สวยมาก แล้วก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับผมจะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ข้าวที่ให้ผลผลิต เยอะนะครับ จุดประสงค์ผมจะเอาทำเป็นอาหารสัตว์นะครับพี่น้อง โน้นนะครับพี่น้องดูได้นะครับ แปลงดำนี่เป็นแปลงที่1นะครับโน่นแปลงที่2นะครับพี่น้องเห็นเขียวๆอยู่หลัง รั้วโน้นนะครับ อันนี้ก็กำลังสวย เดี๋ยว 2-3 วันผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับพันธุ์กข43ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เขาว่าเป็นข้าวที่ มีน้ำตาลน้อย นะครับ ผมก็เลยเอามาลองทำดูแถวนี้ไม่มีใครทำนะครับกข43แล้วก็พันธุ์กข79ไม่มีใครทำนะครับ เขาทำแต่ชัยนาทกับปทุม สองอย่างนี้แหละครับพี่น้อง ก็พี่น้องคอยติดตามดูผลงาน นะครับของสุดาฟาร์ม แล้วก็พี่น้องแปลงนี้ที่สวยนะครับก็เนื่องจากเป็นแปลงที่มีวัสดุมากนะครับผมใช้ในการทำนาปีที่ผ่านมา ก็มีทั้งแหนแดงนะครับแหนแดงเป็นตันๆเลยนะครับพี่น้อง นอกจากแหนแดงแล้วก็เศษฟางเศษตอซัง ผมไม่ได้ไถนะครับใช้ระบบให้รถเหยียบ นะครับเหยียบย่ำแล้วก็ดำเลยนะครับ ใช้แรงงานคน ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ